ล่ามาแล้วนะคะ แล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะ สื่อการ์เดียนนะคะรายงานเองเลยค่ะว่าทางด้านของเซเลนสกี้ตกลงที่จะยกเคิร์สให้กับรัสเซียนะคะเพื่อที่จะแลกกับการปิด job ค่ะ ก็เป็นอันว่างานนี้นะคะต้องยกโฉนดเคิร์สให้กับรัสเซีย ยกแร่ ยกน้ำมัน ยกก๊าซธรรมชาติให้กับทรัมป์เพื่อใช้หนี้นะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้ค่ะทรัมป์เองจะส่งรัฐมนตรีคลังนะคะไปทวงหนี้เซเลนสกี้ที่บ้านด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปแลกเอาแร่ธาตุหายากเนี่ยมากับการใช้หนี้ค่ะ ส่วนทางด้านของเพนทากอนก็ออกมาประกาศวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่ส่งคนไปที่หน้างานนะคะ เพื่อที่จะไปที่เคียฟไปรั้วบ้านเคียฟนะคะ แต่จะผลักภาระหน้าที่นี้ให้กับยุโรปค่ะ แล้วยุโรปทำไงอะคะเชื่อไบเดนไปแล้วนะคะ ถูกหลอกไปแล้วเหมือนกับสมัยที่ปูตินถูกมินหลอกเหมือนกันเลยค่ะ ก็กงล้อหมุนมานะคะ ก็ยุโรปเองตอนนี้พลังงานก็แพงนะคะ เศรษฐกิจก็พัง การเลือกตั้งก็พ่ายแพ้กันไปนะคะ เพราะว่าเชื่อไบเดนถูกไบเดนหลอกนั่นเองนะคะทรัมป์เองเนี่ยยังมาช่วยฟื้นฟูสหรัฐซ่อมบ้านนะคะ แต่ว่ายุโรปเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยกอบกู้นะคะสหรัฐก็ยังโชคดีที่มีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ก็เดินทางมาถึง 3 ปีนะคะ กับเหตุการณ์ครั้งนี้เพจเราก็ตามติดมาตลอดจนถึงวันนี้นะคะ ก็เซเลนสกี้ก็ประกาศแล้วค่ะแลกเคิร์สนะคะเพื่อที่จะปิด job กับรัสเซียนะคะ เพราะว่าก็ที่เคิร์สเองเนี่ยรัสเซียเองก็เดินหน้าไปเยอะแล้วนะคะ เมื่อวานนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ไปพูดให้สัมภาษณ์ Fox News นะคะแล้วก็ไปพูดบน Air Force One ด้วย พูดปูทางไว้แล้วนะคะ ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย someday นะคะสักวันหนึ่งเนี่ยไม่แน่นะเคียฟอาจจะต้องกลับไปหารัสเซียอีกนะคะ ก็ทางด้านของโฆษกเครมลินเนี่ยก็รีบออกมารับลูกเลยทีเดียว ก็บอกว่าก็ไม่แน่นะสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยมันอาจจะ 50-50 เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่สัดส่วนร้อยละที่รัสเซียได้ไปเนี่ยก็ถือว่าประมาณร้อยละ 20 ของประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นได้ไปที่หนึ่ง3,600 ตารางกิโลเมตรเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็500 ตารางกิโลเมตรในเคิร์สเนี่ยค่ะ ก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับรัสเซียเนี่ย รัสเซียเองก็บอกนะคะว่าทรัมป์จะมาหรือไม่มาหรือว่าใครจะเป็นคนมาดูแลสหรัฐนะคะรัสเซียเองก็ยังคงเดินหน้าต่อ แล้วเศรษฐกิจรัสเซียเองก็ยังไปได้ ถึงแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สุดท้ายรัสเซียก็สามารถที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจไปได้ดีกว่าทางด้านของยุโรปด้วยนะคะ เพราะว่ารัสเซียเองก็มีประสบการณ์นะคะทำการบ้านมาเยอะ มีชั่วโมงบินที่สูงมา 8-9 ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะคะ ปิด job ให้ได้สักทีค่ะ โดนัลด์ทรัมป์เองก็บอกแล้วนะคะว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดเลย หากเขาอยู่นะคะเมื่อ 3 ปีที่แล้วไม่เป็นเขาที่ไม่ใช่ไบเดนนะคะทรัมป์เองก็บอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมาก มันสามารถคุยกันได้ สามารถดีลกันได้ สามารถที่จะปิด job ได้นะคะ ก็ทรัมป์เองยังได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ก็คือแร่ธาตุมหาศาลหนี้ของสหรัฐก็ไม่สูญนะคะ ก็ไปเอาสมบัติของเคียฟมาใช้หนี้กันไป ขัดดอกกันไปนะคะ งานนี้เซเลนสกี้เองก็ มีแต่ให้ละค่ะ